เราเรียกได้ว่าวันนี้คุณซื้อเท่าไหร่เราก็แจกหมดอ่ะพูดจริงๆเลย วันนี้ซื้อครบ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาทกระเป๋าสวยๆใบนี้ เรามอบให้กับคุณไปเลยนะคะน่ารักมากๆเลยใส่อะไรบ้างดินสอได้ แล้วก็เครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆเก๋ๆสำหรับสาวๆที่บอกว่าเวลาอยู่แบบว่ากระเป๋าเนี่ยรกมาก เอาเครื่องสำอางใส่ในกระเป๋าทั้งหมดเลย แนะนำเลยค่ะ แยกมาใส่กระเป๋าใบเล็กนี้ได้ ซื้อครบ ห้าร้อย บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราแถมให้ไปเลยนะคะ ในส่วนของกระเป๋าเก๋ๆใบนี้อีกหนึ่งใบค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ลูกค้าบอกว่าเยอะมากเลย ยังมีอีกค่ะ ยังมีอีก ยังมีอีก เดี๋ยวดิฉันขอรื้อค้นมาให้ดูว่าเรามีอะไรมาแจกกันบ้าง นี่เลย นี่เลย นี่ อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่เป็นกระเป๋า อ่ากระเป๋าใบนี้ใบใหญ่มาก แล้วนี่ก็คือกระเป๋า นี่ Sabini Sport Lover ค่ะ ให้คุณน้องๆหนูๆนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ซื้อครบ แปดร้อย บาทเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะแถมให้ไปเลยนะคะ ในส่วนของกระเป๋าสวยๆ เก๋ๆใบนี้ไปนั่นเองค่ะ แอบเห็นฝั่งนู้นแจกกันใหญ่เลย แจกกันใหญ่เลย สวัสดีค่ะพี่คะ จ่ายตังค์หรือยังคะ จ่ายแล้วนะคะ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ นี่เลย อ่า แต่ว่าของในกระเป๋าหนูไม่ได้ให้หมดนะคะ <laughs> อันนี้นะคะในกระเป๋าสวยๆใบนี้หนูให้ตรงนี้ไปเลยค่ะ ซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่าด้านบนด้านบนมาเลยดีกว่าอ่า ห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ อ่าห้าร้อยไม่เป็นไรห้าร้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูก็มีกระเป๋าเก๋ๆให้นะคะหนึ่งใบนี้เลย อ๋อ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยสำหรับลูกค้าของซาบีน่าทุกท่านเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่ากับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องขอบอกเลยว่าเราจะอยู่กับคุณถึงเย็นนี้